มาพร้อมทำตัวแต่ละคนยีดอก
ใส่เป้ยเฮีย
ดารา ทำไมล่ะคะ
ดาราเฮียอะไรทำตัวให้มันเป็นตัวอย่างของเยาวชนหน่อยสัตว์
ไม่ดูพ่อดูแม่ดูครูละมาดูเลยกูละ
อีดอกก็มึงอยู่ในหน้าจอทีวีไงสัตว์เขาดูทีวี
สังคมมอมเมาเยาวชนมอมแมม
มอมแมม อีดอก
ได้หมดเลย
โฟคิงแม่
โฟคิงพี่โยโฟคิงพี่โยโฟคิงนี่มึงไปยืนข้างอีนิวให้มันดูรู้ว่าแฟชั่นมันเป็นยังไง
แม่โฟคิง
แค่ชุดกูก็ไม่ต้องมี topic แล้วมั้งไอสัตว์
ทางขวาอันนี้เป็นเดินงานอะไร
ดีโอสยาม
ซื้อทองหยอดเหรอ
เวลามึงเดินที่ดีโอสยามมึงเดินยังไงเวลาซื้อทองหยอดปึ้ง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 แม่ค้าอยู่นี่แม่ค้าอยู่นี่ปึ้งปึ้งถาม
โคตรจะกลันช์
หยอดไหนหยอดไหน
อันนี้เวลาแบบเด็กช่างอยู่ข้างหน้ามาบุญคลองเดินไง
ก็มึงก็ช่างเรียนด้วยกันเนี่ยอันนี้ช่างก่ออันนี้ช่างเชื่อมไป
นี่
เฮ้ย
เอา
ตัวไหนเล่นเลย
สัตว์ ไม่ใช่นักเรียนสัตว์จะผู้ปกครองผู้ปกครอง
อ่ะวันนี้โยมาเข้ากับสถานการณ์และเข้ากับชุดของโย
ค่ะ
ใช
มากเพราะว่าโยเนี่ยมาติดต่อ2
่
สัปดาห์ละสัปดาห์นี้นะเป็นเรื่องที่โยถนัดสุดๆนั่นก็คือ Luxury หรือ Cheap โยอะไรคะ
อยู่แล้ว
Luxury แน่ๆ
cheap cheap
ไม่ใช่พี่โยเนี่ยเป็นแม่ครัว
ค่ะ
แม่ครัวเนี่ยวันนั้นอีนิวเขามีกลอนมาให้แม่ครัวด้วย
ไม่มีสักอาทิตย์หนึ่งที่กูจะหัวกูได้สบายๆไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปกันคนละท่อนนะเดี๋ยวเราไปกันคนละท่อนต่อพวกกูเนี่ยจะแต่งกลอนให้มึงเนี่ยเอาไปเป็นใช้ในร้านได้เดี๋ยวขึ้นให้สตูดิโอนี้ อร่อยดีมีเจโย
อันนี้กลับอะไร
กลับก่อนไหมกลับก่อนไหม
ไปอีกก็เป็น
กลับก่อนไหม
ไม่อะ มันมีกาบยานี11มีกาบแบบอันนี้มันมีหลายแบบทำไมอะกูจะเล่นอันเนี้ย
มึงก็เล่นคนเดียวดิคนอื่นเขาไม่รู้ว่า
อ่ะก็ลงอันนี้มาแล้วเป็นกลอนไง
เอาใหม่เริ่มใหม่
ยกมาครบทั้งสำรับคาวและหวาน
อะไรขึ้นมาอะไร
อันนี้ก่อนถูก
กูก็ถูก
ไม่ถูก
ทำไม challenge
เลนจอด challenge เลย
จอด
เลนดิ
เลนเลย
เลนดิ
อะไรหวานและหวานอะไรเมื่อกี้
ไม่มี
เปลี่ยนร้านเถอะเปลี่ยนร้านเถอะเปลี่ยนร้านเถอะ
อย่าแต่งให้กูเลย
อย่าแต่งเลย
ไปแดกที่สงบสงบ
มันจะเป็นเกียรติกันเกิน
เอาอี
เลย
ไป
กรอบนึงเอามา
เฮีย
ช่างน่าทาน ถูกสุขลักษณะ ลักษณะ
อ่ ไปเอา
อ่ะเป้ยต่อ
ต่อ
ขอแต่แรกนะ
ยกมาครบทั้งสำรับคาวและหวาน
ดูน่าทานรสชาติดีมีชูรส
ต่อ
ไม่โศกกะปกหลอกหนาน้องเอ๋ย
จบที่
ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย ปีศาจปีศาจ
ก่อนที่อะไร ก่อนที่อะไร
โอเคจบแล้ว
จบ
ไม่มีอะไรถูกเลยอีดอก
วันเนี้ยพี่โยเนี่ยเขาเอกอุเรื่องอาหารมาก ซึ่งถ้าบอกเขาว่ากับข้าวอะไรเนี่ยก็ทำได้หมดนะวันนี้ประเด็นของเราที่เราจะมาโต้กันก็คืออาหารป่าหรืออาหารทะเล
ถ้ากูเดานะอีนิวทะเลแน่นอน
ป่า
แต่มึงอะป่า
จริงเพราะว่านั้นเห็นแม่ข้างูสิง
ขับรถอยู่นะเห็นงูสิงปกติคนอื่นขับรถโยขับเหยียบเลยค่ะโยขับเหยียบเลยค่ะ แล้วเอาซากมาพาด
อ่ะมึงเลือกอะไรมึงเลือกอะไร
อาหารป่าอยู่แล้ว
มึงเลือกทะเลอยู่แล้วเพราะว่ามึงลูกหลานทะเล
กูต้องเลือกอยู่แล้วตามึงขนาดนี้
ทะเลไปทะเล
ตามึงก็ขนาดนี้
ทะเล
ทะเล
ไอโม
อาหารป่า
เพราะว่าอะไร
เอาเรากินอาหารทะเลมาหมดแล้วแล้วอยากลองอาหารป่าไง
มึงอะ
ทะเล
ทะเล
คนเดียวละโดดเดียวละ
เชื่อว่าอยู่ได้
ทะเลนี่ไงฝั่งนี้
ทะเล
ทะเลฝั่งเรา
ทะเลไปทะเล
เหี้ยโคตรช้าเลยค่ะ
วันนี้สนุกแน่นอนนะคะอาหารป่าหรืออาหารทะเลนะคะอันไหนมันจะแซ่บมากกว่ากันอาหารป่าเต้นยังไงถ้าอยู่ในป่า
โอ้โห สัตว์มึงเป็นชีลีดเดอร์ไปอีฝนปะมึงเป็นชีลีดเดอร์ไปอีฝนปะ
อาหารป่าเต้นไง
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกคือแจ่มจ้าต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 า
อาหารทะเลเต้นไง
โอทะเลแสนงาม
กูเป็นหิน
โอ้โหแล้วดู
กูเป็นหินโสโครก
หินไรหินปูน
วีโมแรงมาก
ไปค่ะ เอาละค่ะก่อนที่เราจะไปฟังนะคะการที่เราจะโต้กันวันนี้อาหารป่าหรืออาหารทะเลอยากฟังประสบการณ์ของที่ทำไมเราชอบกินอาหารทะเลแล้วเราชอบกินอาหารป่าเอาฟังฝั่งนี้ก่อนอาหารทะเลมันเป็นยังไง
เป้ยรู้สึกว่าอาหารทะเลหาทานง่ายไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็มีอาหารทะเลได้กิน
จริง
ใช่แล้วก็ถ้ายิ่งได้กินของสดๆเนี่ยอาหารทะเลจะถูกปากเป้ยมากใช่เพราะมันจะหวานฉ่ำเนื้อต่างๆเนาะ
คืออาหารทะเลมันไปได้ทุกที่เลยไม่ว่าจะอยู่บนภูเขาหรือเราไปที่ดอยนั้นดอยนี้อาหารทะเลมันก็ยังไปถึงแต่ถ้าอาหารป่ามันต้องเฉพาะเจาะจงจริงๆมันหากินยากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันโอเมก้า3อะไรอย่างเงี้ยบำรุงสมอง
น้ำมันตับปลาสำคัญนะคะ
เป็นเรื่องผิวพรรณด้วย
ดูจากทรงแล้วคือฝั่งนี้น่าจะอาหารทะเลได้กินไหม
เขาน่าจะกินแต่พังพรอะไรไปนะ
ลือสี่ค่ะที่กูกินอ่ะ
อ่ะฝั่งนี้มั่งประสบการณ์
คือดิฉันเป็นคนที่ชอบความเผ็ดร้อนของอาหารป่าเวลาแบบเจอร้านอาหารป่าทุกครั้งดิฉันจะเลี้ยวเข้าไปเลย
เมนูโปรดของคุณนี่คือ
ก็หลายอย่างจักจั่นคั่วผัดเผ็ดฤาษี
ผัดเผ็ดฤาษีคือเขากินทุกอย่างที่อยู่ในป่า เลยถูกไหมคะกินทุกอย่างที่อยู่ในป่า
กินได้แต่ถามว่าอร่อยไหม
อร่อยเพราะมันอยู่ที่วิธีการทำอยู่ที่วิธีการปรุง
ประสบการณ์ของคุณการกินอาหารป่าเป็นไง
เคยกิน ผัดเผ็ดหมูป่าแล้วรู้สึกว่าแบบมันแตกต่างจากหมูไม่เหมือนหมูบ้านแบบหนังมันจะกรอบๆเหนียวเหนียวหนึบๆแล้วก็มีความเผ็ดร้อนที่แบบว่าเขาก็จะมีความแบบเครื่องแกงที่มันถึง
หนัง
มันแซ่บมันกินแล้วมันแบบเฮ้ยเราไม่เคยกินอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกว่าถ้ามันมีให้กินแบบหาง่ายขึ้นอ่ะก็คงแบบ happy กว่านี้
ก็ถือว่าเป็น unique คือหมายถึงว่าถ้าเลือกกินถ้ามันแบบมีก็กิน
ถ้ามันมีร้านเยอะๆก็คืออาจจะได้กินบ่อยกว่า
แหละมาค่ะ ราวแรกขอฟังข้อดีก่อนพร้อมไหม
พร้อมค่ะมาเลย
ไปค่ะข้อดีมาค่ะข้อดี
บอกเลยว่ามันเป็นส่งเสริมอาชีพในละแวกเขาเรียกว่าอะไรชุมชนแถวนั้นเพราะว่าชุมชนส่วนมากก็จะแบบติดป่งติดป่าอาหารต่างๆเขาก็จะหาง่ายขึ้นแบบ
ชาวบ้าน
ขุด
เจออะไรตัว
ก็หยิบ
ตัวอะไรว่ากันไป
ตรงนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นสัตว์ที่ผิดกฎหมาย
ก็คือหมายถึงว่ามีอะไรก็เอามาทำเป็นกับคงกับข้าวได้
ขอเสริมนิดนึงคืออย่างเช่นในปัจจุบันนะคะได้มีการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหมูป่าเพื่อที่จะนำเข้าสู่ร้านอาหารดิฉันก็มองว่าเป็นอีกสัตว์เศรษฐกิจหนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์
อีกอย่างหนึ่งคือหนูนี่คุณกินไหมเพราะว่าเขาก็เลี้ยงหนูเป็นแบบสัตว์
ไม่น่าหนูนานี่น่าจะหนูบ้าน
หนูแฮมสเตอร์ที่กูกินอะหนูแฮมสเตอร์ที่กูกินอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาหารป่าเนี่ยเครื่องแกงที่นำมาใช้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นว่าจะเป็นทางด้านของขิงข่าตะไคร้
มะกงมะกรูด
มะกรูดแล้วก็ใบอะไรที่ใส่เผ็ดๆอ่ะยี่หร่าใส่เพิ่มความร้อนแรงซึ่งมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
คือถ้าเกิดป่วยๆไปก็
ใช่บรรเทา
กระปี้กระเป๋าแล้วเขาบอกว่ากินของป่าเนี่ยมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าโดป่ะชูกำลังอะไรอย่างนี้
มีเพลงสำหรับเพลงอาหารป่าไหมมีเพลงไหมของพงเทพกับเราจำเนิน
มี
ต้มยำอะไรนะ
ต้มยำผัดเผ็ดผัดเผ็ดแฮะอร่อยจริงแฮะกับต้มจืด มัสมั่นหมาภาษาจริงอร่อยจริงๆสุดยอดอาหาร
เขาร้องเพลงอะไรกันวะแต่ละวันวะ
เห็นไหมล่ะอ่ะโอเคมาฟังข้อดีของฝั่งอาหารทะเลมั่งมีต้มยำอกหักอะไรมีไหมผัดเผ็ดแอบรักมีไหมของเธอมีไหม
มีไหมล่ะ
มีไหม
ฝนเวลายิงมุกไปต้องดูด้วยว่าเขาอัจฉริยะไหม
โอ้ภูมิใจนะวันจำต้มยำผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดจริง
อัจฉริยะอีอัจฉริยะคุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใครต้มยำผัดเผ็ด อัจฉริยะอัจฉริยะ เนี่ยเราอยากมาชวนกินอาหารทะเลสมองมันได้โอ้
ว่าข้อดีของอาหารทะเลมันเป็นยังไง
ไม่รู้สึกว่าอาหารทะเลเมื่อกี้ได้แอบได้ยินเรื่องสมรรถภาพต่างๆเนาะหอยนางรมนี่ช่วยเรื่องเลือดลมสูบฉีดเนาะสมรรถภาพทางเพศทางอะไร ถ้าอยากจะแบบว่าเอาผิวพรรณดีกินไปเรื่องของเนื้อปลาไหมโอเมก้าวิตามินครบเกลือแร่โปรตีนก็ไขมัน
จากปลาทูน่า
ใช่ไม่อ้วน
อย่างเงี้ยเขาได้กินอะไรที่อาหารทะเลทำให้เขาเป็นสภาพแบบเนี้ย
หอยเม่น
แล้วไม่กินเนื้อด้วยนะเอาหนามมาทิ่มเอาหนามมาทิ่ม
ของเขาบอกของเขามีแบบพวก herb พวกอะไรอย่างเงี้ยของเรามีไหม
ได้
สมมติถ้าไม่สบายปุ๊บ
สาหร่ายทานได้มีฤทธิ์เย็นบางคนอ่ะเขาก็แบบเอามากินเป็นการลดไข้ลดอะไร มีเขาเรียกย่อยง่ายด้วย
หรือโดนแมงกะพรุนไฟกัดแขนก็สาหร่าย
สาหร่ายได้แปะได้
ไม่ได้ไม่ได้เอามาจากที่ไหนไม่ได้
ควายผักบุ้ง
ผักบุ้งทะเลนู่น
ทะเล
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตอนแรกมันบอกแมงกะพรุนกูนึกว่ามันจะชวนเราไปยำไอ้สัตว์จะชวนไปปากแผลปากแผล
แล้วคือเราอยู่กับท้องทะเลมามันช่วยส่งเสริมอาชีพชาวประมงอะไรไหม
ส่งเสริมนี่ที่เราเป็นเมืองท่าประเทศไทยอ่ะมีชิดขอบรอบทะเลเยอะแยะมีหลายชุมชนอันนี้ก็กระตุ้นเศรษฐกิจเขาได้
อย่างปลาทูเนี่ยต้องกินที่ไหน
แม่กลอง
เป่าฮือต้องกินที่ไหน
อ่ะ
เขาไม่รู้จักเป่าฮือ
แม่รู้จักหอยแครงปะ
คือมึงพวกกูคือมึงพวกกู
หอยคางรู้จักปะหอยคาง
รู้จัก
คางไง
รู้จักแต่ไม่เคยได้ยินเสียง
หอยคางร้องไง
ไอ้ไอ้
หรือสีเสียงไงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หรือสีคางทำไม
เรามีหอยแครงเรามีหอยคางเรามีสัตว์ทะเลหลากหลายกินอะไรที่แปลกสุดในท้องทะเลของเขาเขากินฤาษีของเรามีอะไรแปลกสุดในท้องทะเลที่เราจับมาแล้วเราได้กินเลย
เส้นเมาปลาปลากระเป้าที่ชอบเลย
ตัดทิ้งตัดทิ้งเนี่ยกูขอเลยกูขอเลย มึงยังกินดีเสือกันได้
ดีงูเห่าอะไรฝั่งนี้ก็มีค่ะเส้นเมาปลาปลากระเป้า
แต่กินไม่ได้นะคะไม่ใช่ไปหากินกัน
วิทยาศาสตร์เอาแบบว่าเราทำให้เราเรียนรู้เลยไหมว่าปูเราช่วยเรื่องอะไร
ปูช่วยปะการัง
ปะการัง
ปะการัง
ไม่เกี่ยว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปลานกแก้วนู่น
อยากจะโชว์ความรู้
อาหารทะเลมีกุ้งหอยปู
ปลาปลาหมึก
มันมีเพลงกุ้งหอยปูปลาอยู่ในท้องทะเลคุณเต้นได้ไหมอย่างเงี้ยคุณเต้นได้ไหมอย่างเงี้ยอ่ะลองดู
แม่ลองมาเลย
มึงรับปากทุกเรื่องเลยมึงรับปากทุกเรื่องเลย
เอาอยากเต้นเอามาดิมา
อ่ะอีหนุ่มร้อง
โอ้ยลองหูปล่อยปูปลาจังไดล่ะโอ้ยลองหูปล่อยปูปลาจังไดล่ะ
กูหอยปูปลา
สำเนียงมึงเอาไว้หน้าอยู่ติดใจ
ร้องไงวะไม่รู้ร้องไงโอ้ทะเล
แสนงามแสนงามแสนงามปลาที่ข้างสดใสสดใสสดใสมองเห็นเรือใบ
เรือใบเรือใบ
แล่นอยู่ในทะเล
โอเคอันนี้เป็นข้อดีเห็นไหม มาข้อเสียดีกว่าข้อเสียของฝั่งอาหารทะเลพร้อมไหมลาวสองไปค่ะ
เขาบอกว่าอาหารทะเลกินสดได้มันก็สดได้แต่บางอย่างเพราะบางทีก็มีเสี่ยงพยาธิใบไม้ พยาธิตับต่างๆแล้วก็ยังมีบางคนเป็นคนที่แบบแพ้อาหารทะเลแพ้แบบเขาเรียกว่าอะไรมันกุ้งอีดอกทรมานนะคะแดกไปแล้วตายก็มี
ข้อเสียมีอะไรอีก
ปัจจุบันนะคะกรมการอนามัยโลกนะคะได้มีการวิจัยโดยการจับสัตว์น้ำทะเลในมหาสมุทรต่างๆว่าจะเป็นอินเดียแปซิฟิกแอตแลนติกหรือแม้กระทั่งมหาสมุทรอาร์กติกค้นพบว่าสัตว์ทะเลเนี่ยมีการปนเปื้อนของ
พลาสติก
พลาสติก
ซึ่งเป็นสารที่อยู่ในพลาสติกเนื่องจากการกระทำของมนุษย์ในปัจจุบันที่มีการทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองและแม่น้ำลำคลองเหล่านั้นก็ไหลลงสู่ทะเลทำให้เกิดสารตกค้างลงในสัตว์ทะเลค่ะ
ดังนั้นเราอยากให้ทุกคนหันบริโภคอาหารป่ามาหันบริโภคฤาษีหรือ อีกอย่างเนี่ยหากเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดที่มันติดทะเลจริงๆเนี่ยซึ่งดิฉันบ้านอยู่ติดเขาตะนาวศรีอย่างเงี้ยดิฉันจะทานอาหารทะเลที่สดๆ fresh หรือมีความหวานเราเปลี่ยนมาทานเห็ดเผาะต้มกับไข่มดแดงและแหนมด้วยเห็ดปวกดีกว่าไหม
ก็คือ
มันจะสดกว่าไหมคะ
ข้อเสียของอาหารทะเลก็คือหมายถึงว่าถ้าไม่กินสดปุ๊บมันเป็นไง
คาวบูด
แหมอีดอกมึงไม่แช่ตู้เย็นอ่ะตอนแรกยังบอกว่าบ้านอยู่ติดเขาจะกินสดได้ไงมึงไม่หาได้แดกง่ายๆเลยดอก
อ้าวอีนี่ไม่เป็นกลางแล้วนี่อีนี่ไม่เป็นกลาง
เมื่อกี้มึงยังมาพูดอยู่เลย
ดิฉันบ้านอยู่ติดเขาตะนาวศรีอย่างเงี้ย
ดอก
กูอยู่ติดทะเลกูหาอาหารป่าที่ไหนวะ
แล้วบ้านกูอยู่ติดป่ากูไปหาอาหารทะเลที่ไหน
พลาสติกเขาทิ้งแค่น้ำมั้งบนเขาไม่มีเลย
ถูก
และที่ไปล่าในข่าวว่าขยะเต็มค่ะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวใจเย็นค่ะเอามาต่อสิข้อเสีย
ข้อเสียของฝั่งนู้นที่ฉันคิดว่าอาหารทะเลเนี่ยมันมีโซเดียมเยอะมันส่งผลไม่ดีต่อคนที่เป็นโรคไตนะคะบางทีคนที่เป็นโรคไตเนี่ยโซเดียมเยอะบางทีกิน
หน้าบวม
หน้าบวม
กิน6เข่งเอาวันนั้นนะปูหน้าตื่นมาบวมไปหมดเลย
และอย่างหนึ่งคือผู้สูงอายุกินไม่ได้คอเลสเตอรอลสูงด้วยนะคะ
แล้วก็สำคัญเนี่ยอาหารทะเลเนี่ยมีราคาค่อนข้างแพงว่าจะเป็นปูอลาสก้าบางทีตัวเป็นหมื่น
หลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าอาหารทะเลมันแพ
งและที่สำคัญอ่ะการจับสัตว์ทะเลเนี่ยทำลายระบบนิเวศเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมันการลากอวนการดักสัตว์แบบผิดวิธีทำลายปะการังพังหมด
อันนี้เป็นข้อเสียของฝั่งที่เขามองเรามาว่าอุ๊ยตายแล้วกินอาหารทะเลมันเอื้อมยากเหลือเกินเนาะมันแบบว่ามันก็ไม่ได้ถูกซะหมดฝั่งคุณค่ะข้อเสียของอาหารป่ามีอะไรบ้างคะไปค่ะนางบอกว่าของเธอเนี่ยแบบว่าทำแนวปะการังเสียทำอะไรอย่างเงี้ยระบบแรกก่อนระบบนิเวศบ้าง
อันนี้มันข่าวเก่าอาหารทะเลเป็นที่นิยมเขาก็เลยต้องจับกันเยอะนี่แล้วเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วโดย
เป็นการเลี้ยง
มีเบรกทะเลมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าอาหารป่าเป็นที่นิยมป่าก็โดนเผาค่ะ
ใช่
ไม่มีใคร
และที่มีไฟป่าทุกวันนี้คือเขาไปเอาอะไรเขาไปเอา
แค่ลิงตัวเดียว
เขาเพื่อไปเอารังผึ้งเพื่อจะแบบทำควันเรื่องจริงนะเนี่ยที่ไฟไหม้เชียงใหม่ตอนนี้ก็คือนางไปเอารังผึ้งหรือไปเอาอะไรน้ำผึ้งป่าเพื่อจะลมควันให้นั่นแล้วมันลามตอนนี้ก็คือเป็นปัญหาใหญ่มากคือการทำลายระบบนิเวศของป่าไม้จริง
ๆเมื่อกี้เขาบอกของเรามีพยาธิบ้างของเขามีไหม
โอ้โห
ที่สุดเลยแม่ยิ่งอาหารป่ายิ่งอันตราย
อันตรายค่ะ
ทุกพยาธิอยู่นั่นหมดแล้ว
บางทีมีพิษมีอะไรนะคะเนื้อทรงเนื้อสัตว์เข้าใจพี่ว่ากินอะไรที่มันแมสๆเถอะเนาะพี่โยเนาะ
แล้วพอไปหากินมาอาหารเปล่าคาวก็ต้องไปลำบากตัดตะไคร้หาผ่าทำลายพืชพันธุ์ป่าอีก
อยากให้ลองหัดไปกินตะขาบดู
ที่ไม่ค่อยพูดเนี่ยอมอยู่
<laughs>
กูเจ็บคอ
ลูกอมแล้วเวลาของเขาแบบกินแก้มลงแก้มเหล้าเรารู้สึกไงมันก็ไม่ดีอีกใช่ป่ะ
มันดูไม่มีเสน่ห์ด้วยกินเหล้าปุ๊บมึงหยิบงูปาดคอกินสวยผู้หญิงคนนี้สวยมากสวยผู้หญิงคนนี้สวยมาก แดกเลือดงู
ไม่มีใครเขากินเนื้องูกับมาตินี่มะกอกหรอก
สมมติแบบดองน้ำปลาเป็นอาหารป่าอะไรไปดองน้ำปลาได้
มันเป็นไปได้แต่มันไม่มันนิยม
ไม่เคยกินยังไม่เคยกินไง
อะไร
เต่าดองเต่าดอง
โอ้โห
เขาเรียกตะภาพค่ะตะภาพน้องดูไม่ไหวแล้วตะภาพน้องดูไม่ไหวแล้ว
โอเคมาโต้ไฟแลบเลยดีกว่าทั้งฝั่งนี้มันหมั่นสุดๆแล้วมันหมั่นสุดๆแล้วโต้ไฟแลบเลยค่ะพร้อมไหม
เอาแน่
พร้อมนะพร้อมไปมา
ก็บอกแล้วว่าอาหารป่าเดี๋ยวนี้เขามีการเพาะเลี้ยงเชิงเศรษฐกิจแล้วค่ะ
เลี้ยงอะไรเช่น
เก้งกวาง
ถ้าชอบกินของสัตว์ป่าจริงทำไมต้องเอามาเพาะเพื่อเป็นเศรษฐกิจถ้าคนชอบกินจริงๆมันต้องเป็นป่าแท้
ไม่ได้มันก็มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่าไง
มันก็หมดดี
กินอะไรเราต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายด้วยมึงชอบกินปลาทะเลมึงไปล่าที่เกาะสุรินทร์ได้ไหมล่ะ
กูก็ล่าในเขตที่กูล่าได้
อ่ะก็ล่า
ก็นั่นไง
เลี้ยงเอาที่เพาะเลี้ยงไง
ไม่นิยมมึงเลี้ยงได้กี่พันใช่ก็กวาง
ใช่มันมีด้วยเหรอสเต็กกวาง
มี
เหรอ
แต่ว่า
มึงกันเลย
ไม่แต่เมื่อกี้
ไม่รู้ซิปหน่อยวะ
แต่เมื่อกี้มันมีจุดหนึ่งที่ฝั่งเนี่ยเขาพูดว่าทำแต่แซบได้อย่างเดียวทำแต่ร้อนแรงได้อย่างเดียวเพราะว่าคุณกินจืดไม่ได้คุณจะเถียงยังไงกับเขา
ทำได้เนื้อกวางผัดน้ำมันหอย
เหม็นสาบค่ะเจ๊
ไม่เหม็นค่ะ
เหม็น
เขามีวิธีการทำ
ฟังนะกินเหมือนขี้เนื้อกวางอ่ะมันขี้ยังไงเนื้อมันกินอย่างนั้นเลยภาพลักษณ์มันไม่สวยงาม
เพราะว่าอะไร
มันเบียดเบียนสัตว์สงวนจะกินของที่มันมีควรที่จะกินพอไม่ต้องไปสอบแสวงหากินอะไรแปลก
เขาก็ไม่ได้ให้มึงไปกินกูปีนี่สัตว์สัตว์สัตว์แมลงหรือสัตว์ต่างๆเนี่ยมันเป็นโปรตีนสำรองของโลกใบนี้นะ
เวลามันไม่มีมึงหิวขึ้นมามึงเข้าป่าหาแมลงเหรออีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย
ตับแมงวีอะไร
ไอ้อีดอกเวลามึงหิวมึงทำอะไรมึงออกไปหาปลาเลยเหรอ
กูก็กดโทรสั่งได้ทั่วไปเลยค่ะอาหารทะเลมีทั่วไป
ทั่วไปค่ะสเต็กเก้งกวาง
ในป่าไม่มีคลื่นในป่าไม่มีคลื่น
กูไม่ได้ไปหิวในป่ากูหิวตอนเนี้ย
มึงติดเกาะมึงก็ไม่มี
ถ้ามึงหิวตอนนี้มึงสั่งอาหารป่า
สั่งมาดีอย่างน้อยอย่างน้อยเลยนะค่าส่งแพงกว่าแน่นอนอาหารทะเลเนี่ยตรงเนี้ย39ก็กูได้แดกปลาแล้วแน่
อย่างสมมติอาหารทะเลขายสดจะให้ปลาแม่งว่ายอาหารป่าขายสดมึงให้หนูวิ่งมึงให้หนูวิ่ง กุ้งสดๆเดี๋ยวมึงไปซีอุ้ยกุ้งอาหารทะเลลูกกินได้มึงไปอาหารป่าไอสัตว์นกพิราบลิงนกพิราบลิง
ทุเรศ
อยากกินตัวนี้ค่ะอยากกินตัวนี้ค่ะ
ทุเรศอันเนี้ยเรื่องจริง
อยู่อยากกินตัวนี้
ไม่ทุเรศไม่ทุเรศมันเป็นวัฒนธรรมทางการกินเราอาจจะมองว่าอันเนี้ยมันคือทุเรศแต่จริงๆคนที่เขากินจริงเขาก็มองว่ามันคืออาหาร
คนเขากินจริงๆก็ไม่เคยมีใครเปิดร้านอาหารป่าและเอาลิงมาห้อยค่ะเธอไปกันเดี๋ยวฉันพาไปร้านอาหารป่าสดมาก
ลิงยังเการักแร้อยู่เลยลิงยังเการักแร้อยู่เลยอีดาวออกในตู้อะยังไงคู
ก็ฟอฟอ
อุ้ยตัวเนี้ยกระดูกกำลังอ่อนเลยเธอ
จะมีอุบัติเหตุได้ไหมถ้ากินของป่า
มีดิคนที่ไปเอาของป่า
อยู่ที่หน้า
เป็นอัน นี่โดนอะไร
โอ้ยฝน
อะไรอ่ะ
ซ้ำซ้อนเพื่อน
พูดมาเลยอีปลาวัวอีปลาวัว
หลายกรณี
พูดมาเลยอีปลาวัว
ปลาวัวคืออะไรวะ
ปลาวัวมึง search ดูได้เลยฟันเหมือนเลยอย่างนี้เลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเลยอ่ะ
เห็นไหมวันนี้มันก็คือแบบว่าเป็นเรื่องที่มันไม่รู้เลยมันไม่จบเพราะว่าข้อนี้เขาก็มีข้อดีของเขาเราก็มีข้อดีของเราอ่ะไปให้คนที่เขาแบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเขามาบอกเลยกันว่า
อุ้ยเชฟอินเหรอ
สวัสดีครับ ผมเชฟอินกำลังอินครับ อินว่าอาหารทั้งสองอันน่ะมันเป็นอาหารที่เลี้ยงชีพในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันออกไป อาหารป่าเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นการนำสัตว์แปลกๆนะครับที่อยู่ในป่าที่เราไม่ค่อยได้เห็นเนี่ยมาทานกันนะครับแต่ในมุมของกรรมวิธีเนี่ยมันจะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าส่วนใหญ่อาหารป่าเนี่ยเราจะนิยมนำเครื่องเทศหรือว่าสมุนไพรเนี่ยมาใช้มากกว่าปกติ ซึ่งพวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นกรรมวิธีในการปรุง แต่สุดท้ายในอาหารป่าเนี่ยก็เป็นอาหารที่จะนิยมกินเป็นรสเผ็ดร้อน ส่วนอาหารทะเลเนี่ยจริงๆเป็นอาหารที่เราก็มีวัตถุดิบอยู่ที่บ้านแบบไหน เราก็เอามาทำแบบนั้น แต่โดยกรรมวิธีการปรุงก็ต้องดูว่าสัตว์ชนิดไหนอย่างเช่นปลาแบบไหนคาว ต้องใช้ข่าดับไหมหรือต้องใช้เครื่องเทศหรือสมุนไพรอะไรดับกลิ่น ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่กรรมวิธีแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ สัตว์ป่าแต่ละอย่างมีกลิ่นเฉพาะบางอย่างกลิ่นแรงมากอย่างเช่นอาหารทะเลเนี่ยสัตว์ที่จะใกล้ตัวเราหน่อย แล้วก็มีกลิ่นคาวมีกลิ่นสาบเยอะๆอย่างเช่นปลาดุก มันก็จะมีกระบวนการการทำแต่ล้างเมือกและรวมถึงการทำว่าเราจะเลือกเมนูอะไรเนี่ยมาทำกับตัวของปลาดุก ส่วนอาหารป่าเนี่ยก็เช่นเดียวกันอาหารป่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีกลิ่นคาวกลิ่นสาบค่อนข้างเยอะบางอย่างอย่างเช่นสมมติเนื้อกวางนะฮะเนื้อกวางก็ไม่มีใครนิยมมาทำต้มจืดอะไรไม่มีทาง แต่ส่วนใหญ่จะเอาไปแกงแบบเป็นแกงเผ็ดก็ได้ผัดชาก็ได้แกงป่าก็ได้ แกงอะไรที่มีการนำเครื่องเทศและก็สมุนไพรมาใส่เยอะๆเพื่อดับกลิ่นสาบของเขา ทั้งสองอย่างถ้าพูดถึงความง่ายเราว่าอาหารซีฟู้ดหรืออาหารทะเลหาง่ายกว่า แต่ถ้าพูดว่าอาหารป่ามีไหมทุกวันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะแยะมากๆมีการเอาอาหารป่ามาขาย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารป่าที่เลี้ยงซะส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่อาหารป่า 100% เพราะเดี๋ยวนี้อาหารป่าหลายอย่างมากที่มีการสงวนรวมถึงอาหารทะเลอาหารทะเลก็ไม่ได้สงวนเยอะเท่ากับอาหารป่านะข้อดีข้อเสียเหรอจริงๆเราว่ามันมีทั้งดีและเสียพอๆกัน แล้วแต่ว่าใครจะหยิบยกไปใช้อะไรมากกว่า ในมุมของข้อดีของซีฟู้ดหรือว่าอาหารทะเลแล้วว่ามันอาจจะเป็นสัตว์ที่หาได้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างใกล้ตัวกว่าอาหารป่า เพราะส่วนใหญ่พอพูดถึงอาหารป่ามันค่อนข้างที่จะจำกัดโดยพื้นที่มากๆ บางคนอาจจะไม่กล้ากินอาหารป่าด้วยซ้ำแต่ถ้าพูดถึงอาหารทะเล กุ้งหอยปูปลา มันค่อนข้างแมสกว่า คนส่วนใหญ่รู้จักแล้วก็เลือกกินได้ง่ายกว่า ทุกวันนี้สังคมไทยนิยมกินอาหารป่าหรืออาหารทะเลมากกว่า อาหารทะเลมากกว่าครับ สังเกตได้เลยจากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปครับ อาหารป่านี่คือแบบไม่ถึง 5% ที่มีขาย ไม่ใช่แค่ไทยนะจริงๆทั่วโลกครับ สังเกตได้เลยซีฟู้ดหรืออาหารทะเลเป็นสิ่งที่มันใกล้ตัว mass หากินง่าย ราคาจับต้องง่าย แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงต่อกฎหมายด้วย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนี้ต้องบอกก่อนว่าอาหารป่ามันไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนและการหาเนี่ยก็จะยากกว่าซีฟู้ดหรืออาหารทะเลมากๆเดี๋ยวนี้ซีฟู้ดถึงแม้มันจะมีปริมาณน้อยกว่าเมื่อก่อนก็จริงแต่มันก็ยังหาได้ง่ายกว่า ถ้าถามว่าออกทะเลหรือออกไปหาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นป่าหรือทะเลทั้งสองอย่างมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ทั้งหมดไม่สามารถที่บอกว่าไม่มีโอกาสไม่จริง การเกิดอุบัติเหตุหรือความเสี่ยงพวกนี้มันไม่มีใครทราบได้แต่มีโอกาสขึ้นได้ทั้งสองจริงๆกินเถอะอยากกินอะไรก็กินถ้ามันไม่ผิดกฎหมายนะครับอาหารป่าถ้าชอบก็กินไปแต่ขออย่างเดียวว่าต้องดูว่าเดี๋ยวนี้สัตว์สงวนมันเยอะนะครับการที่เราไปกินสัตว์สงวนหรือสัตว์ที่มันใกล้จะสูญพันธุ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศมากๆนะครับเช่นเดียวกันครับอาหารทะเลเหมือนกันเลยถ้ากินแล้วไม่เบียดเบียนกินไปเลือกให้เหมาะสมกับความชอบแล้วก็กฎหมายด้วย
ขอบคุณเชฟ
ขอบคุณนะคะ
เอาในตัวแทนของฐานะที่เธอเป็นเชฟเหมือนกันจริงๆแล้วพี่โยคิดว่าอาหารป่าอาหารทะเลแบบว่าความนิยมชมชอบเป็นแบบไหน
ถ้าชอบส่วนตัวก็คือชอบอาหารทะเลชอบไข่ก็ชอบมันอะไรอย่างนี้ไงแต่ว่ากินให้มันเป็นเหตุเป็นผลไม่ได้กินเพื่อสนุกสนานอย่างเงี้ย
มีกินสนุกสนานด้วยวะ
กินแบบสนุกสนานคือล่าแล้วมากินแบบโดยที่ไม่ได้แบบว่าเล่นๆ
อะไรอย่างนี้เป็นแบบพูดว่าไปกินแต่ไปกินเป็นแบบ hunter ไงมันไม่
ใครจะกินอะไรก็แล้วแต่ความนิยมชมชอบแต่ว่าให้อยู่ในพื้นฐานของความถูกต้อง
ถูกต้องอย่าไปเบียดเบียนอันนี้เป็นเชฟ
basic เดี๋ยวมึงดูอันนี้คือเชฟมิชลินของจริงที่เขาจะวิเคราะห์มาเลยว่าคุณเนี่ยเหมาะกับอาหารอะไรและใครจะเป็นกินอะไรต้องบอกเลยว่าอันนี้คือซูเปอร์เชฟคุณโยเหมาะกับ
ถ้าโยเหรอ
รูปร่างผมเผิม
เต่าผัดเปรี้ยวหวานเต่าผัดเปรี้ยวหวานปะ
แล้วชอบกินจริง
มึงอยู่ข้างกูค่ะมึงอยู่ข้างกูค่ะ
อ่ะไม่ว่าจะกินอะไรนะคะก็ตามนั้นเนาะวันนี้โต้วาเทยของเราเป็นไง
สนุกมากๆนะคะขอบคุณพี่โยมากๆ
ขอบคุณพี่โย
มาตอบ
ถ้าใครชอบใจก็อยากให้พี่โยมาอีกก็คอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวทีมงานไปอ่าน
ทีมงานไปอ่านแต่จะเอามาไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
ดูพฤติกรรมก่อน
คำคมทิ้งท้ายของพี่โยมีคำคมส่งให้กับทุกคนหน่อยค่ะพี่โยอย่างไอ้เป้ยมีอะไร
คุณหนูอยากถูกคนจนไหมครับ
โอเคอ่ะอย่างนิวมีอะไร
ถ้ารักเรามันเก่าเรามากินเต่าผัดเปรี้ยวอ่ะเรามากินเต่าผัดเปรี้ยวอ่ะ
ค่ะไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปเราใหม่ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ทีมงานโต้วาเทยทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ